はい、皆様、こんにちは。สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกับรายการ Tabe Tabi Travel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางรายการก็จะพาคุณผู้ชม มาเที่ยวและมาฟังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ของวัดสวยๆ ที่สำคัญมากๆอีกสองวัด นั่นก็คือ วัดแจ้งกับวัดโพธิ์ค่ะ พอพูดถึงสองวัดนี้ขึ้นมา คุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะนึกถึงตำนานของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพและท่าเตียนกันขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าบริเวณทั้งสองวัดนี้อยู่ไม่ห่างไกลกันมากค่ะ เพียงแค่นั่งเรือข้ามฟากที่ท่าเทียบเรือท่าเตียน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ก็สามารถเที่ยวทั้งสองวัดนี้ได้ ภายในครึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ และตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน บริเวณโดยรอบของทั้งสองวัดนี้ ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แวะเวียนกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เพื่อมาชมความวิจิตรงดงาม ของศิลปะและสถาปัตยกรรมภายในวัด อีกทั้งบริเวณโดยรอบยังเต็มไปด้วยตัวอาคาร บ้านทรงโบราณ ร้านค้า คาเฟ่ สวนหย่อม ตลาดสด ที่มีอายุเก่าแก่ และมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและคลาสสิก ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เกริ่นสักขนาดนี้แล้ว อยากชมกันแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วตามรายการของเราเข้ามาได้เลยค่ะ วัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร แต่เดิมเป็นวัดเก่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีชื่อเดิมว่า วัดโพธาราม ปัจจุบันนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก และเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องมาจากว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นวัดหลวงข้างพระบรมมหาราชวัง พระอารามหลวงแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 51 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา อยู่ทางด้านทิศใต้ของพระบรมมหาราชวังของวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ มีถนนเชตุพนขนาบด้วยกำแพงสูงสีขาว เพื่อแบ่งเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาสออกจากกันอย่างชัดเจน เขตสังฆาวาสคือเขตพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดที่กำหนดไว้ให้เป็นที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจส่วนตัวได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาแต่อย่างใด ส่วนเขตพุทธาวาสนั้นก็คือเขตพื้นที่ที่ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าคำว่าพุทธาวาสนั้นหมายถึงสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านั่นเอง ในเขตพุทธาวาสนี้มักประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมสำคัญสำคัญได้แก่ เจดีย์ พระมณฑป พระปาง พระวิหาร พระอุโบสถ และที่ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวนั้น ก็คือเขตพุทธาวาสนั่นเองค่ะ โดยเราจะไป3สถานที่สำคัญสำคัญในวัดนี้ก็คือ พระอุโบสถ พระปาง และพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนกันเลยดีกว่าค่ะ พระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพนั้นประดิษฐานในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ภายในเขตพุทธาวาส เป็นพระพุทธรูปในสมัยรัตนโกสินทร์ก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทอง ขนาดองค์พระยาว 45 เมตร สูงจากพื้นถึงเศียรพระ 15 เมตร พระพักตร์จากไรพระศกหรือไรผมมาถึงพระหนุหรือว่าคาง ยาวประมาณ 5 เมตร กว้าง 2 เมตร 50 เซนติเมตร พระพุทธบาท ยาว 5 เมตร สูง 3 เมตร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในคราวที่มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนครั้งใหญ่เมื่อปีคริสตศักราช 1832 จัดว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศอีกด้วยค่ะ พระพุทธไสยาสน์เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม โดยเฉพาะศิลปะการประดับมุกที่ฝ่าพระบาท ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่มีความงดงามเป็นหนึ่งในบรรดาพระนอนด้วยกัน และยังนับเป็นพระพุทธปฏิมากรที่สำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่บ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งวัดโพและวัดพระนอนแห่งนี้ยังจัดเป็นหนึ่งใน9วัดของพุทธศาสนิกชนในการทำบุญคติการไหว้พระ9วัด โดยคติเชื่อว่าจะมีความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ภายในศาลารายและเสาพระระเบียงรอบพระมหาเจดีย์นั้น รัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาบำเรอราชแพทย์ ซึ่งเป็นแพทย์ประจำราชสำนัก เป็นคนจัดทำจารึกแพทย์แผนโบราณลงไว้บนหินชนวน ใส่กรอบประดับอย่างสวยงาม มาในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ในปีคริสตศักราช 1962 ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งเป็นโรงเรียน สมาคมแพทย์แผนโบราณขึ้นที่วัดโพแห่งนี้ เพื่อเปิดสอนแพทย์แผนโบราณ และการนวดแผนโบราณ จนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ซึ่งการนวดแพทย์แผนโบราณนั้นมีอยู่ด้วยกัน2วิธีก็คือ การนวดตามแบบท่าทางของฤาษีดัดตน และการนวดประคบด้วยสมุนไพร ซึ่งในปัจจุบันได้รับการยอมรับและเป็นที่น่าเชื่อถือทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ จึงมีการขยายสาขาเพื่อเผยแพร่ความรู้ และจัดการฝึกการอบรมการนวดแผนไทยให้บุคคลทั่วไปที่สนใจด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาติดต่อที่ศาลารายด้านทิศตะวันออกของวัดได้เลยค่ะ ถัดมาเบื้องหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนั้น คือพระมหาเจดีย์4รัชกาล เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่4องค์ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว สถาปัตยกรรมบริเวณซุ้มประตู มีลักษณะเป็นไทยประยุกต์แบบจีน ประดับไปด้วยกระเบื้องเคลือบ ซึ่งพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่1นั้นมีชื่อว่า พระมหาเจดีย์ศรีเพชรดายาน เป็นกระเบื้องเคลือบสีเขียว พระเจดีย์องค์ต่อมาเป็นพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่2มีชื่อว่า พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิธาน เป็นกระเบื้องเคลือบสีขาว องค์พระเจดีย์ถัดมาเป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่3มีชื่อว่า พระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขาร เป็นกระเบื้องเคลือบสีเหลือง และพระเจดีย์องค์สุดท้าย เป็นพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่4มีชื่อว่า พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย เป็นกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินเข้ม ต่อมาการสร้างพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลก็ได้ยุติลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ถัดมาเราจะเห็นเป็นพระอุโบสถ มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีซุ้มประตูทั้งหมด 8 ซุ้ม ที่ซุ้มประตูกำแพงแก้ว มีรูปสางหล่อด้วยสำริดสร้างขึ้นแทนสิงห์เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระอุโบสถแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 มาขยายและสร้างใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นทรงรัตนโกสินทร์ฐานตรง เสาสี่เหลี่ยม หลังคามุก ลดชั้น 3 ชั้น โดยช่างฝีมือในสมัยรัชกาลที่ 3 ภายในพระอุโบสถมีเสาทั้งหมด 16 ต้นด้วยกันค่ะ ตรงกลางของพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากรในตำแหน่งเป็นพระประธานของพระอุโบสถ เดิมพระประธานนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดศาลาสีหน้า ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดคูหาสวรรค์ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เมื่อครั้งที่รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้สถาปนาวัดโพธาราม ขึ้นเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้น ให้อัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดศาลาสีหน้า มาประดิษฐานณพระอุโบสถแห่งนี้ และถวายพระนามว่าพระพุทธเทวปฏิมากร เป็นศิลปะสมัยอยุธยา ปางสมาธิ หน้าตักกว้าง 62 นิ้ว ความสูง 79 นิ้ว เป็นสำริดลงรักปิดทอง มีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าที่ฐานชุกชี บรรจุพระสรีรังคารของรัชกาลที่ 1 ไว้ด้วยนะคะ พอออกมานอกตัวพระอุโบสถ เราจะเห็นเจดีย์ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้น ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ สามารถแบ่งพระเจดีย์ต่างๆ ได้เป็น 4 ประเภท ได้แก่ พระมหาเจดีย์ 4 รัชกาล 4 องค์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในเขตวัดโพธารามเดิม ส่วนที่ประดิษฐานในเขตพระอุโบสถนั้น ได้แก่พระเจดีย์ราย 71 องค์ พระเจดีย์หมู่ 5 ฐานเดียวรวม 20 องค์ และพระเจดีย์ทรงปราง หรือพระมณฑปสถูป 4 องค์ รวมทั้งหมดจะมีพระเจดีย์มากถึง 99 องค์ในวัดนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับการเที่ยวชมวัดโพนั้น ทางรายการจะขอจบลงตรงความสวยงามของเจดีย์ที่รายล้อมรอบวัดโพนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าเตียน เพื่อไปเที่ยวชมความงดงามของวัดแจ้ง หรือ wat arun ราชวรารามกันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการเที่ยวชม wat arun ราชวราราม ให้คุณผู้ชมติดตามต่อได้ใน EP หน้าเลยนะคะ คือ EP ที่ 5 แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ ที่แน่ๆ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ครั้งหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ค่ะ どうもありがとうございます。また会いましょうね。